สิ่งที่เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิสิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดคือปัญญานะทำทานรักษาศีลทำสมาธิจะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุขแต่การเจริญปัญญานะจะพาเราข้ามภพข้ามชาติได้พ้นทะุกข์เมื่นก่อนหลวงพ่อจึงถาม่ะพวกเราลองวัดใจเราเองสิ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเราอยากมีความสุขหรืออยากพน้นทุกข์คนส่วนใหญ่อยากมีความสุขนะนั่งสมาธิก็อยากมีความสุขทําทานก็อยากมีความสุขถือศีลก็อยากมีความสุขคนที่อยากพน้นทุกข์มีน้อยคนที่อยากพน้นทุกข์ก็คือพวกมีปัญญาแก่กล้านะเห็นเลยในโลกเนี้ยนะถึงเราร่ำรวยแค่ไหนนะเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น ถึงเรามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตแค่ไหนเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นเรนะนั้นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายปรารถนานี่ไม่ใช่ความสุขแต่ปรารถนาความพ้นทุกขนะ์อะไรเป็นทุกขนะ์นะ่ะกายนี้มันทุกข์ใจนี้มันทุกขนะ์ทำไมจิตใจมันทุกข์ขึ้นมาได้เพราะมันมีความอยากนะทําไมมันถึงมีความอยากเกิดขึ้นเพราะมันไม่เห็นความจริง เม่อโลกนี้ไม่มีอะไรยัง่งยื <reco Christ S 2> นเลยโลกนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือนอกจากทุกข์โลกนี้มีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยถ้าปัญญาแก่กล้าอย่างนี้นะในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรดับไปนอกจากทุกข์จิตที่เห็นถึงขนาดนี้นะมันจะออกจากโลกจะพ้นจากโลกนะภาวนาไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ถึงที่หลวงพ่อบอกนี่แหละ แล้วพอถึงสภาวะอันนั้นเนีเราจะพบความแปลกใหม่ในจิตใจซึ่งเราไม่เคยพบเคยเห็นนะตรงทีที่จิตเราคลายออกจากโลกแล้วเนะี่ยมันจะเห็นโลกทั้งหลายนะเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านมาแล้วผ่านไปตลอดเวลาเหมือนน้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆนะ